ทดสอบตัวเซ็นเซอร์นะครับ Rainflow สำหรับวัดปริมาณฝนนะ อย่างเดียวก่อนจริงๆมันวัดเยอะนะ วัดค่านำไฟฟ้า ค่าความต้านทาน อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิในน้ำ สารละลายอินทรีย์ในน้ำนะครับ ความเป็นกรดด่างของน้ำปริมาณความเค็มของน้ำนะครับ ระดับน้ำเห็นปะถ่ายให้เห็นไหม แล้วก็ปริมาณฝน ตอนนี้เราจะเช็คปริมาณฝนก่อนตอนนี้คือนะครับทางดรเขตเขากำลังเอาไอ้เซ็นเซอร์นะครับดรเขตกำลังเอาเซ็นเซอร์ใส่ ทีนี้เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวดรเขตเอาน้ำลดตรงนี้ด้วยจะดูพร้อมกันห้ามโดนมือถือพี่อ่ะ เห็นได้ตรงนี้เห็นไหม
ครับ
อันนี้นะเอาลดตรงนี้ดิพี่ครับ ดรชอบแกล้ง ตรงนั้นแหละเห็นไหมครับ ขึ้นเท่าไหร่122 123อันนี้คือฝนบ้านเราไม่เม็ดโตขนาดนี้หรอกครับจริงๆฝนก็เม็ดฝอยเอามือบีบหน่อยให้มันเป็นดรทำเป็นแปลงเป็นฝนเทียมหน่อยเล็กเล็กกว่านี้อีกครับดรไปรีน้ำปะ เดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยวแบตเตอรี่พี่หมด เดี๋ยวกันนะครับ เห็นยัง เอาให้มันเล็กเหมือนฝนจริงฝนจริงจะเป็นเม็ดเป็นเม็ด เป็นละอองโหเปียกเปียกหมดแล้ว
เปียกแล้วพี่
โอเคอันนี้ฝนจริงขึ้นไหมตัวเลขขึ้นไหมครับ ไม่โดนเนี่ยไม่โดนเลนให้โดนเลน เห็นขึ้นไหม
ขึ้นครับ142
แล้วก็ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปตรงนั้นด้วย โอเคจบครับขอบคุณมากครับดรครับผมโอเคครับสวัสดีครับ